ในงานก่อสร้างนะครับมันก็จะมีหลายๆ ครั้งนะครับที่เรา ไม่สามารถที่จะใช้ตัว bucket โหลดปูนแล้วก็เอาขึ้นมาเทได้นะครับ หรือบางครั้งก็ใช้ได้แต่ว่า มันช้าถ้าเราต้องการความรวดเร็วหรือว่าความสะดวกมากขึ้นเนี่ย มันก็จะมีอีก option หนึ่งทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับให้เราเลือกใช้ นั่นก็คือการใช้ปั๊มนะครับผม การใช้ปั๊มเนี่ย มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ข้อดีของการใช้ปั๊มก็คือมันรวดเร็วเนาะ มันทำงานได้เร็วนะครับ ข้อเสียของมันก็คือ 1เรื่องของราคา แต่เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังว่าสุดท้ายแล้วราคามันไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับ แล้วก็เรื่องที่2คือ เนื่องด้วยการทำงานของมันที่เร็วเนี่ย มันจะต้องโหลดปูนมารอนะครับ โดยมีข้อจำกัดว่า ห้ามทิ้งเอาไว้เกินประมาณครึ่งชั่วโมง ไม่อย่างนั้นเนี่ยปั๊มมันจะตันนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นการโหลดปูนมารอนั่นหมายถึงว่าหน้างานไม่สามารถที่จะเบรกงานแล้วก็แก้หรือหยุดงานแล้วก็แก้นู่นแก้นี่ได้ คือมันต้องเรียบร้อยตั้งแต่ต้น ซึ่งจริงๆตามหลักการ <laughs> ไม่ว่าจะเทด้วยอะไรก็ควรจะต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว การใช้ปั๊มเทเนี่ยมีรายละเอียดแบบไหนมั่ง การใช้ปั๊มเทมีรายละเอียดก็คือ 1 คอนกรีตที่ใช้ ต้องเป็นคอนกรีต slump ปั๊ม คอนกรีต slump ปั๊มหมายความว่าไง หมายความว่าเป็นคอนกรีตที่ค่อนข้างเหลวนะครับ เขาก็จะจัดมารู้สึกว่าจะเป็น 12 เซนหรืออะไรประมาณนี้ครับ ไม่แน่ใจขอโทษด้วย ลองถามที่แผนเอาบอกเขา slump ปั๊มนะครับ ว่าจะเป็นคอนกรีตที่ค่อนข้างเหลว แล้วก็สามารถที่จะสูบขึ้นมาได้นะครับ ต่อมา ตัวที่ 2 ก็คือก่อนที่จะใช้คอนกรีตโครงสร้างจริงเนี่ย ส่งเข้าไปในปั๊มเนี่ยเราก็จะต้องหล่อมาด้วย mortar ก่อนนะครับ หลายๆคนเนี่ยหล่อด้วย mortar ที่สั่งมาเป็นรถเนาะมันก็จะเป็นคิวประมาณ 2,000 กว่าบาท แต่ที่คุยกับคนขับเนี่ยคนขับก็แจ้งว่าไม่จำเป็นต้องใช้แบบนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ปูนแดงผสมทรายเป็น mortar นะแล้วก็ยิงออกมาก่อนเพื่อหล่อลื่นตัวท่อปั๊ม ต่อมาเป็นเรื่องราคานะครับ ปั๊มเนี่ย ก่อนเรื่องราคาเรื่องประเภทก่อนละกัน ปั๊มประเภทใหญ่เนี่ยมีอยู่2ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือปั๊มลากเนาะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดู ปั๊มลากเขาจะแบบนี้แล้วก็ต่อท่อเป็นท่อนๆนะครับ อย่างที่2เป็นปั๊มบูมนะครับปั๊มบูมก็คือ จะขึ้นรูปไปดู ปั๊ม2ตัวเนี้ยเขาเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณหมื่นกว่าบาท ผมใช้คำว่าหมื่นกว่าบาทแล้วกัน โดยที่ปั๊มลากเนี่ยมันจะมี detail ในเรื่องของระยะของท่อนะครับ ท่อความยาว 3 เมตรเนี่ยเขาจะอั้นเอาไว้ที่ครับ70 เมตร แล้วก็ถ้าเกินกว่านั้นเขาก็จะคิดเมตรหนึ่ง30 บาท อะไรเงี้ยท่อละ 90 ท่อละ 100 ครับจำไว้ แล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 คิวนะครับ จะยิงคิวเดียวก็คิด 50 คิวนะครับ ก็คือประมาณเนี่ยหมื่นกว่าบาทต่อวัน คราวนี้กลับมาเทียบกับตัว bucket ตัว bucket mobile crane เองเนี่ย สมมุติ 30 ตัน 35 ตันนี่มันตกวันหนึ่งประมาณสัก 7,500 ถึง 8,500 นะครับ ตัวนี้มันหมื่นกว่าบาท bucket หนึ่งมัน 0.25 คิวนะครับ ก็คือ1ส่วน4คิว ทำงานช้ากว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบ
ตรงนี้ต้องเบรกหน่อย แต่มีแต่นะ ช้ากว่าจริง แต่มันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของหน้างานด้วย สมมุติเราเทเสาอย่างเงี้ย เราจะไปใช้ปั๊มมันก็ดูแปลกๆนึกออกปะ คือมันก็ใช้ได้นะ สมมติจะเทเสาชั้น4ก็ต่อท่อ ตึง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 ขึ้นไปชั้น4ใช่ไหมเอากระบะรอง เอาปูนอัด ตื้บตื้บตื้บผ่านปั๊มผ่านท่อมาลงกระบะ แล้วก็ตักแล้วก็เทใส่ อย่างนั้นก็ได้ แต่ bucket โดยใช้ mobile crane เนี่ย มันก็สะดวกกว่า เพราะว่า มันสามารถที่จะ shoot มาจากด้านบนได้เลยถูกป่ะ แล้วก็ปล่อยลงเสาเลยนะครับ แล้วก็ ทำการเคาะเสาทำการ vibration เสาเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับ หลายๆข้อเนอะแต่ผมยกตัวอย่างให้ฟังให้ชัดข้อหนึ่งนะ ก็ลองประมวลผลกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลือกใช้
ปั๊มเนี่ยทำงานเร็วกว่า แต่ก็อย่างที่บอกนะ ความเร็วของมันก็จะ ตามมาด้วยข้อจำกัดทางด้านเทคนิคที่ห้ามทิ้งเอาไว้นานเกินครึ่งชั่วโมง เนาะเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการในการใช้งานจริงนะครับ อันนี้ข้างหลังผมเป็นท่อที่เขาเดินมารอละ วันนี้เราเทบันไดกัน เนาะ นี่นะครับเขาจะเดินมาอย่างนี้ นะ เดิน มาจากทางนู้นนะ ยาวมาเนาะแล้วเดี๋ยวตามดูกัน ข้อที่เป็นข้อได้เปรียบ เด่นๆของตัวปั๊มลากเนี่ยนะครับไอ้ปั๊มที่ต่อท่อทีละท่อนเนี่ยที่ได้เปรียบเด่นๆเลยนะ คือแม่งเข้าไปที่ไหนก็ได้นะครับ เพราะ ด้วยการ ลักษณะการทำงานมันก็คือการวางท่อ เพราะฉะนั้นมันเลี้ยวได้หมดเลยนะวางบนพื้น แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวได้หมดเลยนะครับไม่ว่าซอยที่รถปูนเข้าไม่ได้อย่างเงี้ย แถวบ้านผมก็ทำงานก่อสร้างนะ ซอยนั้นรถปูนเล็กยังเข้าไม่ได้เลยครับมอเตอร์ไซค์สวนกันไม่ได้อะ แม่งวางท่อได้อะ ก็สามารถที่จะใช้ปั๊มลากเนี่ย เสิร์ฟคอนกรีตเข้าไปได้ คือมันจะมีความเล็ก2ระดับเล็กแรกเป็นปากซอยอ่ะอันนี้ปูนใหญ่ก็เข้าไม่ได้ละก็เขาใช้รถปูนเล็กเข้าไป แล้วก็เล็กอีกต่อหนึ่งก็คือเล็กแบบรถมอเตอร์ไซค์สวนไม่ได้นะครับ ก็ส่งท่อก็ยังเดินท่อได้อยู่ก็เดินท่อเข้าไปนี่ก็เป็นข้อได้เปรียบมากๆนะครับของตัวปั๊ม
นี่ก็จะเป็นการเอารถปูนนะครับรถคอนกรีตเนี่ย จ่อ เข้ามาที่ตัวปั๊มนะครับที่เราเห็นอยู่ด้านซ้ายก็คือเป็นซ็อกเก็ตเป็นช่องนะครับที่เอาไว้ใส่คอนกรีตเพื่อที่จะปั๊มขึ้นไปบนอาคาร ต่อมาเขาก็จะเอาตัวปูนแดงนะครับ เอาขึ้นไปวางเพื่อที่จะ หล่อลื่นตัวท่อนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเอาน้ำนี่ก็จะเป็นขั้นตอนการผสมน้ำนะครับปกติ
ผสมเข้าไป
เขาจะพูดกันว่าใช้ mortar แต่ที่ผมเห็นเนี่ย ปูนผสมน้ำนี้เรียกว่า cement paste นะครับ ทีมงานเขาก็จะมีตัวลูกบอลฟองน้ำนะครับประมาณลูกบอลเบอร์2เบอร์3เนี่ยนะครับอยู่ลูกหนึ่ง เขาก็จะเอาขึ้นไปเตรียมไว้เพื่อที่พอหลังเสร็จงานเนี่ยมันจะต้องมีตัวล้างท่อถูกปะ เขาก็จะปล่อยลูกบอลตัวเนี้ย ดูดใช้ปั๊มสูบปรื๊ดกลับเข้ามามันก็จะโกยปูนที่อยู่ในท่อเนี่ย มาไว้ที่ต้นทางนะครับไอ้ตรงที่เป็นแท้งที่คอนกรีตลงไปอ่ะเขาก็จะ เอาปูนตรงนั้นอ่ะ เอามาเทใส่ถังหรือเทใส่ อะไรก็ได้แล้วเราก็เอาไปใช้ต่อนะครับแล้วเขาก็ถึงจะเอารถไปล้างเนาะเดี๋ยวตอนจบเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นการเทคอนกรีตนะครับก็เอาคอนกรีตจากรถเนี่ย ใส่เข้าไปในตัวที่เป็น ถัง ปั๊มที่อยู่ท้ายรถเนี่ยนะครับแล้วเขาก็จะ ดูดหรือพ่นหรือผลักอ่ะ ดันให้คอนกรีตเนี่ยมันไหลไปตามท่อตัวนี้นะครับผม ก็จะเห็นว่าคอนกรีตที่ออกมาเนี่ยเห็นไหม ค่อนข้างที่จะมีความเหลวมากๆนะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นคอนกรีต slump pump เพราะแบบนี้นะครับผม คือมันต้องเหลวอ่ะมันถึงจะดูดง่ายถูกป่ะ เพราะฉะนั้นแบบต้องระวังมากนะเพราะถ้าทำแบบไม่ดีเหลวแบบเนี้ย มันจะใช้เวลาในการเซ็ตตัวนานหน่อยซึ่งมีโอกาสที่แบบจะแตกนะครับต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีนะครับ
รู้เริ่มยังไงดีวะต้องบอกงี้ก่อน จริงๆแล้วอ่ะ บริการดีนะ เจ้าที่ผม ที่ผมให้มาเนี่ย แต่คือ บางทีเด็กบางคนไม่เข้าใจอ่ะ ก็พยายามจะแบบ พี่ทำไมพี่ไม่สั่ง5คิว6คิวเลยคันหนึ่ง เรื่องของเรื่องก็คือมันจะได้เราใช้คำว่าเสียเวลาเรื่องของเรื่องก็คืออยากให้มันจบเร็วๆนะครับ จะได้กลับบ้านนะ ผมว่าโกรธนะผมไม่ได้ ทอยลูกเต๋าไม่ได้โยนหัวก้อยนะเว้ย ว่ามันจะต้องสั่งคันหนึ่ง3คิวเนี่ย3คิวเนี่ยมันเป็นเลขที่มีที่ไปที่มานะครับ อย่างแรกเลยคือมันเป็น minimum ที่ไม่ต้องเสียค่า extra ของตัว plant นะครับ สั่ง2คิวเสียครับ3คิวขึ้นไปมันไม่เสีย 300-400 บาทเนี่ยอย่างที่2คือสั่งทอยแบบเนี้ยเราสั่ง เว้น30นาทีนะครับ ปูนมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีช่องว่างให้เราได้เล่นนะ พูดง่ายๆก็คือ1เลยยืดหยุ่นกับหน้างานมากนะครับ อายุปูนเพิ่มอายุปูนรวมอ่ะเพิ่ม ข้อที่2ก็คือยังไงปั๊มก็ไม่มีทางตันอ่ะเพราะมีปูนมารอจ่อเสิร์ฟอยู่ เนาะ ก็บอกคนที่จะใช้ปั๊มอ่ะจริงๆ เราต้องเอาหน้างานเป็นหลักนะฮะยืดหยุ่นเป็นหลักคุยกับทีมคุยกับเซลล์ ผมว่าคุยกับเซลล์ที่มีความชำนาญสูงระดับหนึ่งแล้วนะคนหนึ่งแล้วก็มาคุยกับหน้างานก็จบที่3คิวนะครับ10ผมจะเท15 16คิวอ่ะก็สั่ง12คิวรอนะครับก็เป็น3คูณ4คัน3คิวคูณ4คันเนาะ ก็จะบอกว่า เอาความยืดหยุ่นเป็นหลักนะครับ ไอ้น้องๆที่มากับรถปั๊มเนี่ย ถ้าเองดูอยู่เองก็ต้องเข้าใจคนหน้างานนะเว้ย ว่า คอนกรีตมาจ่อปั๊มมาจ่อ งานก็แก้กันอยู่มันเป็นบันไดนะมันก็มี detail ของมันนะ มันก็ต้องแก้ มันยังไม่จบอ่ะก็พยายามอัดให้จบแม่งกดดันนะเว้ย การที่เองจะมาแบบทำไมไม่5คิว5คิวยิ่งพูดยิ่งพูดเลยอย่างเงี้ย มันไม่ทำอะไรให้ดีขึ้นนะเพราะว่าช่างชุดอื่นมันก็เหนื่อยอยู่นึกออกไหม เนาะช่างชุดอื่นก็ไม่ได้นั่งเล่นนั่งกินน้ำเย็นกันอ่ะแม่งก็เร่งทำกันอยู่นะครับเพิ่มเหล็กกันอยู่ เราก็ต้องเข้าใจกันทุกฝ่ายนะครับ ก็บอกน้องมันไปแล้วล่ะ ผมก็ฮีทอะเอาตรงๆก็ฮีทนะครับ เดินออกมาสงบสติอารมณ์หน่อย เดี๋ยวน้องแม่งต่อย <laughs> เดี๋ยวเจอต่อยเยอะ โอเค ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องปั๊มกันต่อ
ในวงการรถปั๊มคอนกรีตเนี่ยนะครับ มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเป็นค่าใช้จ่าย extra นะครับเขาเรียกว่าค่า standby ค่า standby คืออะไร ต้องเข้าใจก่อนว่า ปั๊มเนี่ยเขาคิดเน้นจากปริมาณเป็นหลัก ไม่ได้เน้นนะดูจากปริมาณเป็นหลักเลยนะครับ ว่า50คิวขั้นต่ำวันหนึ่งคือหมื่นต้นๆเนี่ย เสร็จแล้วคราวนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เขาก็คิดหมื่นต้นๆนั่นแหละ แปลกไหม ผมยังคิดอยู่เลยนะแล้วถ้า48ชั่วโมงแล้วมันยังไม่เสร็จซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ไงถูกป่ะเพราะว่า ถ้าสมมติ12ชั่วโมงอ่ะอันนี้เป็นไปได้ถูกป่ะเพราะว่าค่อยๆทีละจึกทีละจึกอ่ะ20นาทีจึกหนึ่งไม่ให้มันตันอย่างเงี้ย มันก็มี มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ไอ้ค่า standby คืออะไรค่า standby มันคือสมมุติว่านะ11โมงเนี่ย แล้วเรามาแก้แบบแก้เหล็กกันอยู่เนี่ย แล้วรถคอนกรีต ไม่มาและเริ่มยิงภายใน4ชั่วโมงก็คือก่อนบ่าย3เนี่ยเขาจะคิดค่า standby นะครับ 7,000 บาทอันนี้แล้วแต่เจ้าแล้วแต่การตกลงนะแต่ผมว่าแม่งแพงมาก ตัวนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็แปลกมากนะครับผมก็ยังนั่งคิดอยู่ว่า แล้วถ้าสมมติว่ามันเลทเป็น5ชั่วโมงนะ แต่เรายิงจริงๆเรายิงแค่2ชั่วโมงเสร็จเนี่ย working time ทั้งหมดรวมตอนนั่งรอเฉยๆด้วยมันยังแค่7ชั่วโมงเองนะครับ แล้วมันจะต้องเสียค่า standby อีก 7,000 เลยเหรอ นึกออกไหมจริงๆมันควรจะเป็นในลักษณะที่ว่ากำกับนะครับว่า ให้เวลา8ชั่วโมง ถ้าเกิน8ชั่วโมง เป็น OT หรืออะไรแบบเนี้ยมันก็จะ ดูแล้วก็เอาตัวปริมาณมากำกับด้วย ก็น่าจะมีที่ไปที่มาแล้วก็สมเหตุสมผลมากกว่านะครับ ก็ต้องระวังนะใครแก้แบบยังไม่เสร็จแก้ เหล็กวางเหล็กยังไม่เสร็จดีต้องรีบแจ้งเขานะครับว่า ต้องรีบเปลี่ยนแปลงก่อนหน้านั้นเนิ่นๆนะว่าให้เข้ากี่โมงกี่โมงนะครับ
เนี่ยอันนี้คันที่3ละแล้วก็โหลดมาเป็น3คิว3คิว3คิวนะครับ มันก็ทำงานง่ายมันก็ไม่ได้รออะไรนานนะเมื่อกี้ ต่างจากคันที่2อยู่แค่4นาทีกว่าเอง พอคันที่2มาถึง3คิวผมก็โหลดคันที่3เลยนะครับแทนมันอยู่ใกล้ก็กากันเอาเนี่ยมันก็ง่ายเนาะ
ลูกบอลออกมาแล้วนะฮะลูกบอลออกมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เหลือประมาณครึ่งคิวนะ เหลือคือมันก็จะไหลลงอันที่เหลือจากข้างในท่อไปรวมตรงนั้น ประมาณครึ่งคิว และพอคอนกรีตที่ค้างอยู่ทั้งหมดนะครับลงมาที่กระบะเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในที่ต่างๆได้ และนี่ก็คือเรื่องราวของปั้มคอนกรีตชนิดลาก มีความสุขกับงานก่อสร้างสวัสดีครับ